ตลอดแต่เล่นตัวนิดหน่อย ไม่มีอะไรบังจริงๆยกเว้นตัวเธอ ดีๆไม่มี หนูไปคุยกับลูกหนูดีให้นอนหงายถ้านอนหงายทำให้ได้หมด
อืมฝ่ายโป๊อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่หรอก
ใช่ป๊าป๊าด้วย ถ่ายไว้ ให้ลูกดู
ไม่
จุ๊บ
เริ่มมับหัวเริ่มมับไอ้แดงหัวเริ่มมับ
จุ๊บลูกด้วย
ใช่
ดูดอะไรอยู่อ่ะ
หนูเล่น เลียมือ
เออ
เลียมือเลียแขนอะ
เห็น
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคยกเว้นตัวเองเป็นอุปสรรคของตัวเองเอามือฟาดแล้วก็เลียเลียเลีย
ดูดแขนตัวเอง
เลียเลียเออเห็นนะเห็นลิ้นไหมเห็นลิ้นไหมเลีย
เออ
เลีย เลีย ลืม
ไอ้หนู
ไหนดินแบบเมื่อกี้โชว์แม่เขาสิ นั่นไง
มันร้าย
ตามสเต็ป
เอ้ย นิสัยอะ
เธอ
ไอ้หนู
ไม่ธรรมดาเธอ ไม่ได้แอมใครหรอก
หนู เมื่อกี้เล่นสเก็ตเหรอ ยังก็อยู่ในร้านสเก็ตเลยเมื่อกี้ ยังไง หืม ไงลูก ไอหมา มาน้อย มาน้อย สุดยอดจริงๆนะ
ลองหยุดเดี๋ยว
พอมาเจอพี่หมูแล้วคือแบบสวรรค์ค่ะ คือเขาแบบเอาอัลตราซาวด์มาโปะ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 แล้วนอนแล้วคือแบบไม่เจ็บเลย คือหลับได้ อยู่ที่นู่นแบบนวดนวดนมหลับไม่ได้ อยู่นี่แบบเออนวดนมแล้วแบบหลับได้ก็เออโอเครู้สึกว่าแบบเออฉันพบทางออกของฉันแหละ แล้วพี่หนูเขาก็มาพูดให้ฟังเรื่องอยู่ไฟเขาก็พูดบอกว่า
น้องดิน แผ่นดิน แผ่นดิน น้องดิน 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 นั่นแน่ น้องดิน แผ่นดิน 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 เป็นอย่างนี้เลยนะ มันยังไงเนี่ย มันยังไงเนี่ย ฮะ แผ่นดิน อืมแผ่นดิน อืมแผ่นดิน มาสิมาสิ แผ่นดิน แผ่นดิน หืมเอาดิมาสิ สู้นะสู้นะเอา แผ่นดิน เอ้ย เอา ยี่แม่จะหัวเราะเอาไหมเนี่ยมันก็เพื่อมเนี่ย แผ่นดิน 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 หายเลยยี่แม่หัวเราะเนี่ยหายเลย กลับเข้ารกไปแล้ว น้องดิน น้องดิน น้องดินน้องดิน แผ่นดิน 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 เออ เออแผ่นดิน แผ่นดิน เออ แผ่นดิน มาสิแผ่นดินแผ่นดินแผ่นดิน เออแผ่นดินแผ่นดิน แผ่นดิน แผ่นดิน โอ้โห แผ่นดิน แผ่นดิน โอ้โหแผ่นดินแผ่นดินแผ่นดิน เอ๊ะตัวน้อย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 แผ่นดินทำไรแผ่นดินแผ่นดินทำไร อะไรเนี่ยทำไรเนี่ย ฮะทำไรเนี่ยฮะ แผ่นดินอีก2 เดือนเจอแก้แน่ แผ่นดิน อือจับไว้
เออเข้าใจป่ะคุณแม่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ตรงนั้นเมื่อกี้นะนี่
ช่วงนี้หนูจะแบบเหมือนมือบวมนิดๆแล้วก็แบบปวดตามข้อนิ้วอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ปกติ
หนูจะเป็นภาวะตอนเช้าจะกำมือไม่ค่อยได้ เขาจะเรียกภาวะนี้ว่า carpal tunnel syndrome จะเป็นเมื่อหนูอายุครรภ์เยอะขึ้น เราอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นตรงข้อมือ เออ ตรงนี้ดูนะ มันจะมีปลอกประสาท เป็นเส้น เหมือนเส้นเอ็น
อือหืออื้อหือ น้องดิน ไม่ให้ป๊าป๊านอนเหรอ หืม ป๊าป๊านอนแล้วนะ ดึกแล้ว ตี 1แล้ว โอเคนะ นอนนะ อ้าวหลับแล้วเว้ย เก๋าอะเห็นปะ เก๋าอะล่ะ ไม่ได้แอมหรอกก็มันถ่ายอะ
เราเบื่อจริง
โอ้นิ่งสนิท โชว์กล้องหนึ่งทีลูก ดิโชว์กล้องหนึ่งที
ๆไม่งั้นนอนแล้วนะ
ไม่มี ตามสเต็ป ตั้งกล้องแล้วนิ่งตลอด ได้ใครวะเนี่ยฮะ ไม่ออกสื่อแล้วลูกนะ ไม่ออกสื่อแล้วลูกเนาะ โอ้โห
อือฮึ
สรุปจะออกสื่อไหม โชว์ไปเลยลูกโชว์ไปเลย โอ้โหโอ้
อืม
โห มันยังไงเนี่ยมันยังไงสรุปจะให้นอนไหมเนี่ยฮะจะให้นอนไหม นอนแล้วนะ นอนแล้วนะ อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไปทั่วนะเนี่ยเราเนี่ยเนาะ ยังไงนะว่ายน้ำอ่ะลูก ไปทั่วเลยนะ ทั่วนะ นอนแล้ว วางง่วงแล้ว
ไปนอนนอน
โอ้ย
นอนนอน เอตนะ
เราได้ว่าจุกค่ะตอนกลางคืนก็จุกค่ะ
ดินสู้
เป็นคลื่นเลยเนาะ
สู้สู้
โอ้โห
โอ้
ดิ้นนะ
โอ้ย โอ้ยทำปากจุก น้อยเอาหน้าออกมาจากลบเร็วลูกเอ้ย
แม่เดินหน่อยแม่หนูอึดอัด นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ อ่ะเอาอีกแล้ว อึดอัดเหรอลูกบอกให้แม่นอนหงายเลย เหมือนคล้ายๆเขาลุกเขานอนเอาเข่าขึ้น ทีเนี่ยกดลงไปแข็งเลย เหมือนเมื่อยไง ยังไม่ชินเหรอฮะ อยู่หลายเดือนแล้วยังไม่ชินเหรอ อืม <laughs> ทำอะไรน่ะฮะ
มันเป็นยังไงนะฮะ ที่ไหนแล้วนี่
จุ๊บใหม่จิ
เด็กดินหืมเด็กดิน โอ้โหโอ้โหื
อ ม
โอ้โหโอ้โห โอ้โหเป็นยังไงเนี่ย ฮะ ดึกดินเป็นยังไงดึกดิน
อืม เอาอีก
น้องดินน้องดินครับ น้องดิน น้องดินไอ้หมา เป็นยังไงฮะเงียบหายเลยฮะ ไปแล้วหลับ เงียบกิ๊บ
เอามือลูบอีกที
น้องดินน้องดิน
มือป๊าป๊าอุ่นไว้
น้องดิน
อุ่นไว้ก่อน อ้าว
อุ้ย นี่มาแล้วมาแล้ว โชว์เขาลูกโชว์เขาลูก จัดไป อือหือเป็นยังไงมันเป็นยังไงฮะ เอาลูกเอาเอาลูกเอาเอาเอา เอา เอาเอาลูกเอา ข้างในเป็นไง เต้นเก่ง เต้นเก่งตั้งแต่อยู่ข้างในเออ อดทนอีกลูกเดี๋ยวก็เป็นอิสระแล้วลูก
วางนะไอ้เหี้ย หลังช็อกช่วยชีวิต อย่า
เด็กแต่ละคน ไม่มีใครคิดจะลงมาเดินเลยดูดิ ผลตรวจ ATK ว่าเป็นนะ มาไม่ได้แล้วนะ
ผ่านทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นไปหาแล้วนะ
เขาไม่มา
เดี๋ยวหาเสร็จแล้วเดี๋ยวว่ากันนะไปช่วยน้องหน่อยปะ เข้าไปแล้วนะ ช้าตลอด
อยู่ตรงไหน
เห็นตรงนี้เห็นตรงนี้
ไหนเออ
นี่
ใช่ สองคนเหรอ
สามว่ะ
ไม่ไหวบ้าง
นี่น้องดินจับได้แล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่ไม่รู้อะไรเนี่ยดากแล้วเนี่ยดากอะ
มันกลมๆเนาะ เออ โอ้โห ขึ้นมาถึงนี่เลย ตึงมากตอนนั้น ได้ดูดิ
อืม
ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
อืม
แสดงอภินิหารสิลูก อุ้ย เอาอีก น้องดิน น้องดินครับ น้องดินครับ น้องดิน น้องดินครับ อภินิหาร โอ้ย เร็ว อภินิหารเร็ว ฮ่า ฮ่า
อืม
อุ้ยนี่ เห็นเป็นแขนเหรอ เฮ้ย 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 จ่ามาจะทิ้งจามาจะทิ้งจามาจะทิ้งจา จ่ามาจะทิ้งจามาจะทิ้งจามาจะทิ้งจา จ่าจ่าจ่าเสียงเจ้า <laughs> เจ้าเจ้าเจ้าเสียงใจ โอ้ จ่าอุ้ย อุ้ยแม่กดโดนอะไรเนี่ย แม่กดโดนอะไรหนูเนี่ย จ่าเจาะแจ๊ะร้องเพลงชมจันทร์ ชิงโจ้งจ๊ะเรามาจ๊ะจุนจาด จุนจาน จุนจานไม่ดีจ้า
ผมถ่ายคลิปหนึ่ง
จริงๆลูกใครวะ
เอ๊ะมันมี หัวชาร์จของพวก ปัตเตอร์เลียนตัวเล็กตัวน้อยอยู่ในห้องเก็บของด้วยปะ
ไม่แน่ใจว่าเอาไปนู่นหมดหรือยัง
ได้ไม่ได้ เดี๋ยวก็รู้กัน อืมได้
ไปไหนไม่มี
天气。